แต่วันนี้วันนี้เขามีความพิเศษ เขาจะมีการ first preview
อืม
อ่าเราก็เลยไหนๆมาตึกแล้วสิ
จ้า
ฮะ
ดึงเขามาเลย
ค่ะ
ครับ
พูดคุยกับเราน้องฟิล์ม ธนภัทรค่ะ
สวัสดีค่
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะฟิล์ม
เธอ เธอจ้างแฟนคลับคนละเท่าไหร่
คนละสิบบาท
โอ้ยสิบบาทเองเหรอ
โอ้ แก้วหูสั่นสะเทือนนะฟิล์มมาทีไรอย่างนี้ทุกที
ถูกเลย มาอย่างนี้ทุกทีเชิญค่ะ
เออ
เชิญ
เออเชิญ
ขออนุญาตนะ
ค่ะ
จ้า
ครับ
ขวัญใจขวัญใจแฟนๆนั่นเองนะคะ
นะ
โอ้โห หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยพี่ฟิล์มยิ่งเจอพี่ฟิล์มยิ่งหล่ออ่ะ
ครับ อุ้ยขอบคุณครับ
หุ่นยิ่งเป๊ะอ่ะ
ไป
พี่ฟิล์ม
เหมือนคนพูดเลย
ไปทำอะไรมาไปทำอะไรมา
เออ
ออกกำลังกายครับ
เออ
อ๋อ ที่ฟิตหุ่นนี้เพราะละครเรื่องนี้เลยปะ
จริง ๆ ก็ก็ด้วยครับ เราก็อยากมีอยากอยากมี
อือฮึ
body ที่สวยครับ
เพื่อเอาไปมัดใจสามสาวเหรอ
ใช่
โอ้โห
เพื่อจะมัดใจแม่ได้บ้าง
โอ๊ย
เออ
ฟิล์มไม่ว่าฟิล์มร่างไหนก็มัดใจแม่ได้
นี่นี่ดูในโซเชียลเขาซะก่อน
โอ้โห เนี่ยใช่ไง เขาบอกว่า body เนี่ยคืออาวุธสำคัญของคุณภูมิเรศ
เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คารมครับ
อันนี้ คารมด้วยต้องคารม
เออ
เออ
ด้วยอืม
แล้วเราก็ต้องแบบเหมือนอยากอยากสร้าง body ให้ให้แบบให้ให้ให้ตัวแสดงเห็นแล้วอุ้ยน่ากินจัง
first impression เนาะ
อ่า
เออใช้คำนี้เลยเหรอ
ไม่น่าจะใช่แค่เฉพาะตัวแสดง
เออ
ในความรู้สึกของภาษาคนพูดในความรู้สึกของภาษา
อ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
พูดอ่
ถูกไหมล่ะอ้าว
อ่าให้คนเข้าใจ
า ให้คนเข้าใจ
เพราะเวลาเราดูเราก็ต้องแบบหูฟิล์ม
เออเออเออ
อืม
ถูกไหม feedback เป็นยังไงบ้างเลยละคนที่แบบหูยฟิล์มกับ character นี้อย่างเงี้ย
อืม
ทุกคนก็ตกใจนะ แปลกใจที่แบบ
อืม
เพราะว่าอย่างอย่างที่รู้กันคือผมไม่เคยเล่นบทแบบนี้เลย คือมันเป็นแบบบทที่
ค่ะ
มันต้อง first ทุกคนไปทั่วครับจีบ
อ่
อ่าอ่า
อืม
า
ทุกคนไปทั่ว
อ่า
เจ้าชู้
เจ้าชู้แบบนั้นก็ได้
เออ
เออ
<laughs> เขาอุตส่าห์ใช้คำว่า flirt
มันมันมันขัดมันขัดกับตัวจริงของเราถูกไหม
เหรอ
ใช่ครับ
อย่าเปล่าหรือเปล่า ทำไม
ใช่ครับ
ใช่
ดูทำไม
ใช่ครับ
ใช่
ดูไม่ทำไมดูลังเล
ใช่
ใช่
เออ
เออ
ครับ
ใช่ใช่
อย่าชะงักดิ
ใช
เอ
ใ
่
อเออ
ช่ ก็เลยยากเลย
เออ
ทำการบ้านยากไหม เรามีใครเป็นต้นแบบหรืออะไรอย่างนี้ไหม เวลาที่เราแบบว่าจะศึกษาตัวละครอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริง ๆ เรื่องนี้ผมไม่ได้หาต้นแบบอะไร แต่ว่าไปไปหาแบบตัวละครให้เจอเฉยๆ
อืม อ๋
อืม
ภาพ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 ของตัวที่เราคิดแล้วก็
อ อืม
ของคนเขียนบทแล้วก็ในส่วนของผู้กำกับที่เขาเขามีภาพในหัวว่า
อืม
ค่ะ
เขาอยากเล่าเรื่องแบบไหนอะครับ
อ่ะ
ครับ
เราก็แค่แค่สร้าง character แล้วให้ให้สามารถเดินทางไปด้วยกันได้
อ๋อ
ซึ่งเรื่องนี้ยากสำหรับฟิล์มและท้าทายอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเอ่อสามนักแสดงเนี่ยนะก็คือจะเป็นพี่น้องกันเนาะไม่
โอ้โห ใช่
ใช่ครับ
ว่าจะเป็นพี่เจี๊ยบเดียน่าแล้วก็นาน่าถูกไหมก็คือทาทองโรยทองและลินทอง
อืม
ใช่ครับ
เป็นพี่น้องกัน
ซึ่งสามคนนี้เป็นสามบุคลิกไม่เหมือนกัน
อืม
การที่ภูมิเรศอ่ะจะเข้าหาภูมิเรศก็ต้องแบบ
ใช้วิธีการต่างกัน
ศึกษา
เออ
อ่า
ถูกไหมแม้เป็นการโปรยเสน่ห์ที่ต่างกันถูกปะ
ศึกษา ใช่ครับ
อ๋อ
โอ
ก็คือศึก้ษาประวัติ คือปรึกศึกษาประวัติของทั้งสามคนแบบลึกซึ้งมากมาต
อืม
เออั
้งแต่เด็กๆโตมาเป็นไงมีปมอะไรทั้งสามค้น
โอ
อ๋อ
อือฮึ
เออ
เพื่อหาจุดอ่อนของแต่ละคน
เออ
แล้วตัวเราก็คือไปเข้าเพื่อที่จะเข้าหา
ใช่
เขาได้อืม
เออ อ่าอ่ะอย่างอย่างทีละคนเลยอ่ะอย่างพี่เจี๊ยบก่อนพี่เจี๊ยบเนี่ยใน
ค่ะ
ครับ
เรื่องเนี่ยเราต้องยังไง
ทาทอง
อืม
ทาทองเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เพราะว่าเป็นผู้นำ
อืม
อื
ครับ
เขาก็จะมีความที่เรื่องงานเป็นหลัก
ม
เพราะว่าต้องเป็นเสาหลักของครอบครัว
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราจะเอาชนะเขาได้เนี่ย ก็เราก็ต้องเก่งกว่าเขาในเรื่องของงาน
อ๋
อ๋อ เรา
ให้
อ
ใช้ความสามารถเรื่องงาน
ใช่ให้รู้สึกว่าเราจะเข้าไปทำงานแทนเขาได้สามารถเป็นที่พักพิงแทนเขาได้
อ่าฮะ
เพราะเขาดูแลครอบครัวมา
อืม
เออ
ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่
ค่ะ
พี่คนโตเนาะ
ตั้งแต่แบบ ใช่ครับ
เออ เออเออ
เออเออ
แล้วแล้วโรยทองล่ะ
เออเดียน่าอืม
เดียน่า
เข้าหาด้วยความรัก
อ๋
อืม
อ๋อ
อ น้องคนกลาง
คนกลางใช่
เวนส์เดย์ชาย
ค่ะ
เขาอาจจะแบบว่า เฮ้ย อยากต้องการความรักหรือเปล่า
ไม่เรารักเขา
เออ
เออดูสิแค่เขาพูดแค่เนี้ยแม่เป็นยังไง
ตัวโหย
เอออยากอยากอยากเป็นอะไรนะโรยทองเลย
อ๋อ โรย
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 ทอง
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 เออเออ
แต่เป็นโรยราตอนนี้
แม่แก่แล้วเหรอ ยอรอเล่นยังสวยอยู่
ฟิล์ม
ยังสวยอยู
เออเออ
หยอกหย่อกหยอก
เธออย่าเอาเรื่อง
หยอก
หยอก
จริงมาพูดเล่น
หยอกหยอกยัง
เออเออ
ฉันไม่ทำแล้ว
สวยเดี๋ยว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 
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ฟิล์มฟิล์มฟิล์มแล้วถ้าเขาหาแม่นุ้ยต้องทำยังไง
เออ
แม่คะโอ
เลยลีนะ
้
เออเอออ่ะอีกคนอีกคนรินทองแล้วจะน้องคนเล็กต้องทำยังไงคะ
รินทอง
รินทองรินทองก็จะเป็นคนที่ขาดความรัก
อื
อืม
อืม
คือมี
ม
เอาเหรอเหรอ
ปมตั้งแต่เด็ก ๆ คือด้วยความ
เอานึกว่าน้องคนเล็กจะมีความแบบได้ความรักเยอะซะอีกไม่ใช่
ด้วยด้วยความที่เป็นด้วยความที่เป็นลูกคนเล็กอะส่วนใหญ่ก็คือจะถูกตามใจ
อืม
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะโดนโอบมาโดยตลอด
อืม อ่า
อืม
ซึ่งเขาก็จะมีความเอาแต่ใจค่อนข้างสูง
อ๋
ครับ
เราก็แค่หาในสิ่งที่เขาต้องการว่าเขาเป็นเขาต้องการอะไรมัน
อ
อืม
จะมีอยู่แค่นิดเดียว พอเราเจอแล้วอ๋อเป็นคนขาดความรักเคยมีปมเรื่องความรักมาก่อน
อืม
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 เราก็เข้าไปแทนแทนที่ตรงนั้นใช่
หาจุดนั้นเลย เติมเต็ม
ค่ะ
ใช่
สามสาวนี้ก็เลยโดนภูมิเรศตกเข้าอย่างเต็มเป่า
ใช่
อ่า
อืม
แล้วเสน่ห์แบบไหนล่ะของภูมิเรศที่ตรงกับตัวฟิล์ม มีไหม
เฮ้ยผมเป็นคนเรียบร้อยครับ
ฮะ ฮะ
<laughs> เอาอย่างนี้เอาถามใหม่อย่างเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเรื่องสามสาวเงี้ย
เหรอ
ครับ
เออ
ใครรู้สึกว่าตรงกับเราแล้วเข้าเข้าหาง่ายสุด
สเปคเหรอ
เออเออ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องปรับตัวเองเยอะเออ
เออเออ
โรยทองมั้งครับ
อ่าเดีย
อ๋
เออ
น่านะ
ออะยังไงยังไง
เพราะเพราะ
เพราะว่าด้วยความที่อาถ้าสมมติว่าเป็นภูมิเลศกับโรยโรยทองเนี่ย มันจะเป็นความรู้สึกที่ มันเหมือนมันคลิกกัน
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องทำอะไรมาก
ไม่ต้องทำอะไรมากเหมือนเหมือนหัวใจมันดูดเข้าหา
อืม
คนที่
กัน
โอ
ใช่อะเนาะก็ไม่ต้อง
เออคนที่ใช่ไม่ต้องทำอะไรเยอะใช่
้
พยายาม
ไหมแม่
อ้าว
อ๋อ
ใช่
เออ
ใช่ ใช่ ไปส่งมาอย่างเงี้ย
เออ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 
เออ แล้วแล้วแต่ว่าเรามีภารกิจนี่
ใช่ครับ
ที่ต้องมา
เข้าหาเพราะว่ามีจุดประสงค์
อืม อ่
อืม
อืม
า แต่ว่าเราจะต้องมาติดตามว่าเพราะอะไร
ถูกต้องครับ
ถูกไหม
อืม
แล้วการร่วมงานกับสามสาวครั้งแรกล่ะเป็นยังไง
เฮ้ยทุกคนน่ารักมาก
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนาน่านาน่าก็คือเป็นเด็กใหม่สำสำหรับสำหรับช่องวันก็
จ้ะ
น้องน้องน้องถือว่าเป็นหน้าใหม่สำหรับช่องนี้ แต่ว่าน้องเป็นคนที่แบบอายุน้อยแต่เก่งมากๆ
อือฮึ
ต้อง
อื
ค่ะ
ครับ
ยอมรับเลย
ม
ยอมรับเลยว่าเก่งมาก เดียน่าก็ครั้งแรก
อืมกับช่อง
กับช่อง
กับช่อง
วัน
วัน
วันด้วย แล้วก็กับผมด้วยก็เพิ่งรู้จักกันก็เป็นคนที่แบบเก่งมากเหมือนกัน
จ้ะ เออ
แล้วก็ nice มาก
ครับ
ค่ะ
ส่วนพี่เจี๊ยบก็ไม่ต้องพูดถึงฝีมือ
พี่เจี๊ยบ อ่ะ
อืม
ค่ะอืม
ฮะ ฝีไม้ลายมืออยู่แล้ว
ฝีใช่แล้วก็น่ารัก
ที่ถามเนี่ย เพราะว่าเรื่องนี้คือภูมิเลศเขาต้องใช้เสน่ห์ไปโปรยไง
เนาะ
มันต้องใกล้ชิดกันนะเนาะ
แล้วฉาก เออ love scene น่ะที่ต้องมีการเข้าหากันเยอะมากเหมือนกัน
ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
เราทำการบ้านยังไง
เกร็งไหม เกร็งไหมกับใคร
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ย
เกรงใครสุด
คุย ไม่น่าถาม
<laughs> ทำไมอ่ะ
พี่เจี๊ยบ
อ๋
เออ
พี่เจี๊ยบคือ
อ
ได้ยินมาว่านี่เป็น love love scene จริง ๆ ครั้งแรกของพี่เจี๊ยบ
โอ
เพราะว่าพี่
จริงเหรอ
้
เจี๊ยบพี่ติดตามไม่เคยไม่เคยเห็นพี่เจี๊ยบเล่น
ใช่ไหมไม่แน่ไม่แน่ใจ
เออ
เพราะ
บทแบบ
ใช่
เขาเรียบร้อยเนาะ
นี้
แล้วใช่ตัวจริงพี่เจี๊ยบก็คือแบบ
ส่วนใหญ่จะเรียบร้อย
ก็คือพี่เจี๊ยบ
เรียบร้อยอ่ะเออคือพี่เจี๊ยบใช่ไหม
เออเออ
พี่เจี๊ยบก็คือพี่เจี๊ยบ
เลยเลยรู้สึกเลยกลายเป็นเกรงกับคนที่เขาเรียบร้อยที่สุดอย่างนี้เนาะ
ใช
เอ่อ
ครับ แล้วด้วยความที่พี่เจี๊ยบก็คือทำงานมานานเป็นรุ่นพี่อ่ะเราก็รู้สึกว่าเราก็มีความเกรง
อ๋อฮะ
เกรงเกรง
ค่อนข้างเยอะ
เออแล้วพี่
เออ
อืม
เจี๊ยบช่วยเรายังไงบ้างคะ
ผมก็ผมก็เอาตามที่พี่เจี๊ยบสะดวกเลยครับ พี่เจี๊ยบอยากได้แบบไหน
<laughs> บอกงี้เลย <laughs> ได้แค่ไหนเอาแบบพี่เจี๊ยบสะดวกเออเออ
เอาตามเอาตามที่พี่เล่นแล้วพี่เจี๊ยบรู้สึกสบายสบายใจที่สุด
เออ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 
อ่าเออ ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดี
ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีทำไมสายตาเป็นแบบนั้นล่ะครับ
สายตาแม่เป็นยังไง
สายตาแม่เลิ่กลั่กมาก
ไม่เลิกลากแม่รอดูอยู่แล้ว เพราะว่า
นะ
เออ
วันจันทร์นี้จะได้เปิดสาเหตุแล้วว่าทำไมภูมิเรศถึงต้องเข้ามาอยู่ในชีวิตของสามสาวนี้
อืม
วันไหนจ๊ะ
อืม
ทุกวันจันทร์อังคารครับ
ครับ
เวลาสองทุ่มครึ่งทางหน้าจอช่องวัน สามสิบเอ็ด
ใช่ แล้ววันนี้อย่างที่พี่นุ้ยบอกไปแล้ว ตอนต้นว่ามีความพิเศษด้วย ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้มีกิจกรรมอะไร
วันนี้เรามี first preview วิมานสีทองครับ
ค่ะ
อ่ะฮะ
ก็จะได้ดูกันกี่โมงนะ กี่โมงนะแม่
หกโมง
อ่าเห็นไหมเช็คเช็ค เราคุยกันว่า
เออ
หกโมงเย็น หกโมงเย็น
ดูกี่โมง
หกโมงเย็นเนี่ยแฟนๆมาตั้งแต่เมื่อเช้า
นี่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 
เห็นไหม
เธอเธอรู้
นี่นี่นี่
แล้ว
เลยไหมฉันไม่ได้เขียนไว้ด้วยนะเขียนเขียนฉันเขียน
เอ้าตอนอยู่ข้างบนเห็นแม่เขียนว่าแบบสิบแปดนาฬิกา
เออใช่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 
แม่นุ้ยเขาตาม
นี่
หกโมงแล้วแล้วแล้วมาครบทุก
จริงๆ
มากันครบเลยเหรอฮะ
ตัวละครเลยปะ
มาครบทุกคนครับ
ว้
อ๋อเห
ค่ะโอ้โ
า
รอโ
ก็จะได้
ว
ห
เจอทั้งสี่นักแสดงหลักเลย
ห อ่าก็จะได้ดูพร้อมๆกันนะคะ
อ่า อ่าอ่า
นี่วันนี้แล้วนะจ๊ะ
อืม
ครับ
ฝากบอกอะไรกับแฟนๆหน่อยสิจ๊ะ น้องฟิล์มจ๋า
ก็ฝากฝากฝากแฟนๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กับภูมิเรศด้วยนะครับ แม้ว่าภูมิเรศจะดูเจ้าชู้หน่อยแต่ว่าเขามีสาเหตุของเขา
เธอเธอจะโดนเออเธอจะโดน
เออออกตัวไว้ก่อนแบบนี้นี่ต้องทำอะไรเยอะแน่ๆ
หนามทุเรียนป่ะ จะโดนไหมอ่ะจะเดินตลาดได้ไหมภูมิเรศ
เออ
ได้ครับ เพราะว่าใส่หน้ากากไป
เหรอ ไม่
ไม่ใช่
เออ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 เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ดูตอนแรกพรีวิวแล้วเดี๋ยวคงจะรู้
ไม่ใช่สิ
คงมี feedback มาบ้าง
คงคงจะมี feedback
มี
นะ
แล้วแหละว่าดูแล้วแบบจะโดนไหม
เป็นยังไงเออ
เออ เออ
เออ
นะคะวันนี้ขอบคุณฟิล์มธนภัทรค่
เออเออ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ